ป้าสมศรีผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพธิ์ทองกำลังจะอายุครบ 60 ปีในอีกไม่ช้าทุกวันเธอต้องวุ่นวายกับเรื่องราวต่างๆ ในโรงเรียนจนแทบไม่มีเวลาพักครูรุ่นใหม่ ต่างบอกว่าเธอเจ้าระเบียบ และหัวโบราณ แต่จริงๆ แล้วเธอรู้สึกหมดหนทางกับความปล่อยปละละเลยของครูรุ่นใหม่ ในปัจจุบันและโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเธอเป็นคนซื่อตรงเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ในการศึกษาแต่ทุกครั้งที่ส่องกระจกเธอก็รู้สึกว่าข้างในใจมันว่างเปล่า ในสายตาคนนอกเธอเป็นผู้อำนวยการที่เข้มแข็ง และสมบูรณ์แบบแต่มีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้ว่าลึกๆ ในใจนั้นโหยหาความอบอุ่นและการอยู่เคียงข้างมากแค่ไหน จนกระทั่งวันหนึ่งโรงเรียนได้ครูพละคนใหม่ ชื่อครูเอกชัย เขาเหมือนแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในชีวิตที่ค่อนข้างมืดมนของผู้อำนวยการสมศรีเอกชัย อายุ 30 กว่ารูปร่างกำยำแข็งแรงเต็มไปด้วยพลังแห่งวัยหนุ่มเขามาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นเสมอ ทุกวันเขาจะนำนักเรียนออกกำลังกายยันกายสนามอย่างกระตือรือร้น เมื่อเจอครูก็จะยกมือไหว้ทักทายอย่างนอบน้อมแต่เขาก็มีเรื่องกลุ้มใจของตัวเอง หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยเขาก็เป็นครูอัตราจ้างในโรงเรียนต่างๆ มาดลอดเหมือนเป็นครูจรไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ถึงจะมีตำแหน่งบรรจุเป็นทางการอนาคตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเขาพยายามรักษารอยยิ้ม แต่ในใจก็ยังมีความเหงาที่ วันหนึ่งโรงเรียนมีการประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับแผนจัดงานทำบุญโรงเรียนครูรุ่นใหม่ หลายคนคัดค้าน ข้อเสนอของผู้อำนวยการสมศรีตามปกติ ผู้อำนวยการจะรับฟังอย่างเงียบๆแล้ว ยืนยันในความคิดเห็นของตนเองแต่ในวันนั้นมีครูคนหนึ่งพูดจาประชดประชันและไม่เคารพผู้อำนวยการสถานการณ์ดูเหมือนจะบานปลายครูพละเอกชัย จึงยกมือขึ้นและลุกขึ้นยืน คุณครูครับแม้ว่าความเห็นจะไม่ตรงกัน ก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมคิดว่าข้อเสนอของป้าสมศรีมีเหตุผลมากทุกคนลองคิดดูอีกทีนะครับ ผู้อำนวยการอึ้งไปที่ประชุมเงียบกริบไม่ใช่แค่ไม่มีเสียงแต่เป็นความเงียบที่แปลกประหลาดทุกคนไม่รู้ว่าจะตอบสนองอย่างไรท่าทีที่ตรงไปตรงมาและหนักแน่นของครูพละสร้างแรงกระเพื่อมในจิตใจของทุกคน ในใจของผู้อำนวยการสมศรีก็เกิดความรู้สึกอบอุ่น ขึ้นเธอรู้สึกชื่นชมความใส่ใจที่ครูคนนี้มีต่อนักเรียนและความกล้าที่จะพูดความจริงต่อหน้าเพื่อนร่วมงานอาวุโส หลังการประชุม ผู้อำนวยการลุกขึ้นและออกจากห้องประชุม ด้วยสีหน้าเรียบเฉยแต่ในใจกลับค่อยๆ เกิดความอบอุ่นที่หายไปนานในชีวิต ผู้อำนวยการที่โดดเดี่ยวในที่สุดก็มีคนยืนอยู่ข้างเธอ สัมผัสส่วนที่อ่อนโยนที่สุดในใจเธอ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผู้อำนวยการก็เริ่มให้ความสนใจครูพละ โดยไม่รู้ตัวสายตาของเธอติดตามเขาอยู่เสมอเธอจะมองเขาพานักเรียนวิ่งออกกำลังกายตอนเช้ามองเขาเล่นตะกร้อกับนักเรียนอย่างมีความสุขใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สดใส เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้เธอก็รู้สึกว่าในใจของเธอก็เกิดพลัง และความกระตือรือร้นที่ถูกลืมเลือนไปนาน เมื่อก่อนผู้อำนวยการสมศรีในโรงเรียนมักจะเคร่งขรึมเอาจริงเอาจัง และยุ่งอยู่เสมอทุกวันเธอจะกำกับดูแลนักเรียนจัดทำงบประมาณจัดกิจกรรมตรวจสอบการทำงานของครูวันเวลาเต็มไปด้วยงานแต่ตอนนี้เพียงแค่ได้ยินเสียงของครูพละในทางเดินเธอก็อดไม่ได้ที่จะแอบไปดูเขาทำการสอน ในใจของเธอจะเกิดความรู้สึกใจเต้นอย่างบอกไม่ถูก แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกว่าความคิดของตัวเองมันไร้สาระ คืนหนึ่ง ผู้อำนวยการเดินผ่านสนามเห็นว่าไฟในโรงยิมยังเปิดอยู่เธอเปิดประตูเข้าไปด้วยความอยากรู้เห็นครูพละเอกชัยเหงื่อท่วมตัวกำลังซ้อมตะกร้ออยู่คนเดียวต่อหน้านักเรียนเขามักจะยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ในขณะนี้เขากลับดูเคร่งขรึมและเหงา เสียงลูกตะกร้อกระทบพื้นดังก้องอยู่ในโรงยิมในใจของผู้อำนวยการรู้สึกสะท้อนใจคนคนนี้ก็คงจะมีความเหงาเหมือนกันสินะภายใต้ความกระตือรือร้น และเปิดเผยบางที่อาจจะมีความวิตกกังวลและความไม่สบายใจอยู่ด้วยความรู้สึกที่เธอไม่เข้าใจเกิดขึ้นในใจเธอคืนนั้นเธอนั่งอยู่ในห้องทำงานเคาะโต๊ะเบาๆอย่างเงียบๆจมอยู่ในความคิด วันรุ่งขึ้นผู้อำนวยการนัดครูพละมาพบโดยอ้างเรื่องงานภายนอกเธอกำลังจะหารือเกี่ยวกับสถานการณ์การสอนวิชาพละ แต่ในความเป็นจริงเธอแค่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับโลกภายในใจของเขาให้มากขึ้น ครูพละมาถึงห้องทำงานของผู้อำนวยการตรงเวลาสวมเสื้อเชิ้ตดูค่อนข้างประหม่าเขาเคาะประตูตอนแรกทั้งสองคนรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กนอกนอนผู้อำนวยการนั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานถามคำถามที่เป็นทางการครูพละก็ตอบคำตอบมาตรฐานเกี่ยวกับทัศนคติในการสอนและแผนการในอนาคตแต่คุยไปคุยมาผู้อำนวยการก็ถามขึ้นมาอย่างกระทันหันว่าครูเอกชัยช่วงนี้อยู่ที่โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะมีปัญหาอะไรไหม ครูพละอึ้งไปเขาไม่คิดว่าผู้อำนวยการจะสนใจความรู้สึกส่วนตัวของเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าจริงๆแล้วผมชอบสอนนักเรียนมากครับแต่ผมก็กังวลว่าสัญญาจ้างของผมจะหมดลงเมื่อไหร่การสอบบรรจุเป็นครูประจำดูเหมือนจะไม่มีหวังเลยครับที่บ้านก็เร่งให้ผมหางานที่มั่นคง ดังนั้นผมจึงพยายามรักษารอยยิ้มพยายามทำงานแต่บางครั้งผมก็ยังรู้สึกสับสนครับ ผู้อำนวยการมองเข้าไปในดวงตาของเขาอย่างเงียบๆในแววตาของเขาอาจจะมีความชื้นอยู่บ้างผู้อำนวยการคิดเธอเคยผ่านช่วงขึ้นขึ้นลงลงของชีวิตมามากมายสามารถเข้าใจความสับสนในใจของเขาได้ดังนั้นเธอจึงพูดประโยคที่แม้แต่ตัวเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าครูคงเหนื่อยมากแค่จริงๆแล้วถึงแม้ว่าฉันจะเป็นผู้อำนวยการทุกคนดูเหมือนจะเคารพฉันมากแต่ฉันก็มักจะรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนไม่มีใครเข้าใจฉันจริงๆในขณะนั้นบรรยากาศในห้องทำงานของผู้อำนวยการที่เคยตึงเครียดก็ผ่อนคลายลงทั้งสองคนเริ่มระบายความเหงาและความยากลำบากในส่วนลึกของจิตใจซึ่งกันและกันการพบกันในวันนั้นไม่ใช่แค่รายงานผลการปฏิบัติงานแต่เป็นการแลกเปลี่ยนจิตใจจากวันนั้นเป็นต้นมาผู้อำนวยการจะหาโอกาสคุยกับครูพละตลอดเวลาภายนอกเธอต้องการหารือเกี่ยวกับกิจกรรมกีฬาใหม่ๆหรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพของนักเรียน แต่ในความเป็นจริง เธอรู้ว่าพวกเขากำลังทำเพื่อตัวเองการพบกันเหล่านี้ค่อยๆกลายเป็นการปลอบโยนและระบายความในใจให้กันเป็นการส่วนตัวแทนที่จะเป็นเรื่องงานล้วนๆในตอนแรกพวกเขาระมัดระวังตัวมากกลัวว่าเพื่อนร่วมงานจะรู้สึกแปลกๆหรือถูกเข้าใจผิดแต่สิ่งที่แปลกก็คือเพียงแค่นั่งลงพวกเขาก็จะเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องในใจของกันและกันค่อยๆพวกเขาเริ่มพูดกับกันว่าท่านผู้อำนวยการช่วงนี้ผมมีเรื่องกลุ้มใจนิดหน่อยหรือช่วงนี้ผมคิดถึงเรื่องนี้ตลอด เมื่อความกระอักกระอ่วนหายไปพวกเขาเริ่มพูดคุยกันทุกเรื่องแม้แต่เรื่องจุกจิกในชีวิตภายนอกผู้อำนวยการเป็นคนเคร่งขรึมและเข้มงวดแต่ในห้องทำงานของผู้อำนวยการเธอจะต้อนรับครูพละด้วยสายตาที่อบอุ่นและรอยยิ้มที่อ่อนโยนครูพละก็เริ่มถอดหน้ากากที่สดใสและเปิดเผยออกเผยให้เห็นความวิตกกังวลและความไม่สบายใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ในที่สุดวันหนึ่งครูพลังลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าท่านผู้อำนวยการบางทีการพูดแบบนี้อาจจะแปลกๆนะครับแต่เวลาที่ผมคุยกับท่านผมรู้สึกว่าท่านเหมือนทั้งแม่ของผมและเหมือนกับผมมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งกับท่านครับ เมื่อได้ยินประโยคนี้ผู้อำนวยการสมศรีวัย60 ปีพูดอะไรไม่ออกชั่วขณะการแสดงออกว่าเหมือนแม่ทำให้เธอรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อยแต่ในขณะเดียวกันเธอก็ตระหนักว่านี่อาจเป็นการสะท้อนความรู้สึกที่ซับซ้อนในใจของครูพละไม่ใช่แค่ความเคารพอย่างเดียวไม่ใช่แค่การพึ่งพาเท่านั้นสิ่งที่แน่นอนก็คือพวกเขาไม่สามารถระงับความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในส่วนลึกของจิตใจได้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแม้แต่เมื่อกลับถึงบ้านในใจของผู้อำนวยการก็ยังคงมีแต่ภาพของครูพละเธอจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ฝันถึงความรักคือเมื่อไหร่เธออุทิศทั้งชีวิตให้กับโรงเรียนและแยกทางกับสามีไปตั้งแต่เนิ่นๆแต่ช่องว่างระหว่างวัยมันมากเกินไปและสถานะของผู้อำนวยการและครูพละก็แตกต่างกันอย่างมากเขาจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะมองฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นไปได้ไหมว่าฉันคิดมากเกินไปแต่เธอไม่สามารถละเลยเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างเงียบๆในส่วนลึกของจิตใจได้ในชีวิตที่โดดเดี่ยวของเธอความห่วงใยและการให้เกียรติ รติอย่างอบอุ่นนี้มีพลังมหาศาล ในขณะเดียวกันทุกครั้งที่ครูพละออกจากห้องทำงานของผู้อำนวยการหัวใจของเขาจะเต้นเร็วมากเขานับถือผู้อำนวยการรู้สึกว่าเธอมีหลายสิ่งที่น่าเรียนรู้ แต่ในใจก็ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ความรู้สึกนี้ทำให้เขาสับสนการทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องถ้าคนอื่นรู้เขาจะว่าอย่างไรยิ่งไปกว่านั้นฉันชอบผู้อำนวยการจริงๆหรือความสงสัยต่างๆหมุนวนอยู่ในใจของเขา แต่ยิ่งเป็นเช่นนี้พวกเขาก็ยิ่งมีการสื่อสารที่บ่อยและลึกซึ้งมากขึ้นในช่วงเวลานี้ผู้อำนวยการตระหนักว่านี่ไม่ใช่ความรู้สึกที่สามารถละเลยได้อีกต่อไปครูพละก็เริ่มยอมรับว่าความอบอุ่น ที่ได้รับจากผู้อำนวยการไม่ใช่แค่ความเคารพอย่างเดียวเมื่อความรู้สึกของพวกเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งในบรรยากาศที่ตึงเครียดจนหัวใจเต้นแรงครูพละรวบรวมความกล้าแล้วพูดกับผู้อำนวยการว่า ท่านผู้อำนวยการบางทีการพูดแบบนี้อาจจะหุนหันพลันแล่นนะครับแต่ผมพบว่าช่วงนี้ความรู้สึกที่ผมมีต่อท่านมันเกินเลยความเคารพไปแล้วผมคิด แต่ว่าท่านในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนที่พิเศษมากครับ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ผู้อำนวยการแทบจะร้องไห้ออกมาเธอไม่เคยฝันว่า ในวัยนี้เธอจะได้ยินคำพูดแบบนี้หัวใจของเธอเต้นแรงริมฝีปากสั่นเล็กน้อยแต่พูดอะไรไม่ออกในที่สุดเธอก็ตอบด้วยเสียงเบามากว่าเอกชัยขอบคุณนะฉันก็เหมือนกันมองครูแล้วฉันไม่ได้มองครูแค่ ในฐานะครูคนหนึ่งฉันในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง ก็รู้สึกใจเต้นอยากจะพึ่งพาครูมันเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนมาก วันนั้นประตูห้องทำงานของผู้อำนวยการปิดสนิททั้งสองคนคุยกันนานมาก พวกเขารู้ว่าสิ่งที่ขวางกั้นอยู่ตรงหน้าพวกเขาคือช่องว่างระหว่างวัยสายตาของคนภายนอกแต่คำว่าจริงใจ กลับทำลายความกังวลทั้งหมด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแม้ในความกังวลใจทั้งสองคนก็ยังคงปกป้องความรู้สึกที่มีต่อกันอย่างแน่วแน่ แต่ความลับก็ปกปิดไว้ไม่ได้ในสังคมเล็กๆ อย่างโรงเรียนผู้คนจำนวนมากขึ้น เรื่อยๆเริ่มสังเกต เห็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้อำนวยการและครูพละคาดเดาว่าพวกเขากำลังคบกันอยู่ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปทั่วบอกว่าทั้งสองคนแอบคุยกันในทางเดินหลังเลิกงานก็มักจะอยู่ด้วยกันจนดึกดื่น มีคนกระซิบกระซาบบอกว่าครูพละจงใจเอาใจผู้อำนวยการเพื่อเลื่อนตำแหน่งบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า ผู้อำนวยการเข้าข้างครูพละแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือช่องว่างระหว่างวัย และสถานะที่แตกต่างกันเพื่อนร่วมงานบางคนชี้หน้าว่ามันไร้สาระผู้ปกครองบางคน เมื่อได้ยินข่าวลือก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์ ผู้อำนวยการเริ่มกลัวเป็นไปได้ไหมว่าตัวเองทำเกินไปเธอเริ่มตำหนิตัวเองครูพละก็รู้สึกทุกข์ใจ ถ้าทุกคนมองว่าฉันเป็นคนฉวยโอกาส หรือเป็นคนวิปริต จะทำอย่างไร ในฐานะผู้นำของโรงเรียน ผู้อำนวยการแบกรับแรงกดดันทางจิตใจที่มากขึ้น ฉันจะไม่ทำให้เด็กนักเรียนรู้สึกอับอายใช่ไหม แต่ในส่วนลึกของจิตใจเธอกลับมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะไม่ยอมแพ้ความสัมพันธ์นี้ความรักบางครั้ง ก็ทำให้คนกล้าหาญ ผู้อำนวยการไม่ได้ถูกรบกวน จากเรื่องหยุมหยิมเหมือนเมื่อก่อนแม้แต่ตอนจัดเอกสารเตรียมกิจกรรมเธอก็แสดงความคิดเห็นของตัวเองอย่างมั่นใจมากขึ้น ครูพละก็เห็นสิ่งนี้เช่นกันเขายิ่งเชื่อมั่นว่า ผู้อำนวยการเป็นคนที่ยอดเยี่ยมนอกจากนี้เขายังตั้งมั่นในใจว่าจะทำให้ตัวเองเป็นผู้ใหญ่และน่าเชื่อถือมากขึ้น แต่เสียงคัดค้านจากภายนอกก็ดังขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูฝ่ายปกครองอาวุโสคนหนึ่งได้ตั้งข้อสงสัยอย่างเป็นทางการเธอยังขู่ว่าจะรายงานไปยังหน่วยงานการศึกษาระดับสูง โดยบอกว่าผู้อำนวยการเข้าข้างครูพละเพราะความรู้สึกส่วนตัวในขณะนั้น ความรับผิดชอบของผู้อำนวยการในฐานะผู้นำของโรงเรียนและความรักส่วนตัวของเธอเกิดการปะทะกันอย่างรุนแรง ท่านผู้อำนวยการเราจะทำอย่างไรดีครับ เพราะเรื่องของผมดูเหมือนจะสร้างปัญหาให้ท่านมาก ผมรู้สึกไม่สบายใจเลยครับ ครูพละพูดด้วยความเป็นห่วง แต่ผู้อำนวยการกลับยิ้มอย่างอ่อนโยนอย่างที่คาดไม่ถึงแล้วพูดว่า ฉันไม่คิดว่าครูทำอะไรผิดการชอบใครสักคนไม่ใช่เรื่องผิดเพียงแต่ว่า เรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบจริงๆ ในฐานะผู้นำของโรงเรียนฉัน ต้องรับผิดชอบต่อนักเรียนและโรงเรียนครูต้องมุ่งเน้นไปที่การสอนวิชาพละให้มากขึ้น เราจะไม่จงใจซ่อนเร้นแต่ก็จะไม่โอ้อวดมากเกินไป ในขณะนั้นความเคารพและความรักที่ครูพละมีต่อผู้อำนวยการก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าคนคนนี้ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ถูกความรู้สึกครอบงำแต่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และมีเหตุผลการตระหนักเช่นนี้ทำให้หัวใจของครูพละแข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่ข่าวลือเกี่ยวกับทั้งสองคนแพร่กระจายไปทั่วโรงเรียนและนอกโรงเรียนการวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาสูงสุด ผู้อำนวยการเองกลับได้รับข่าวที่น่าตกใจนั่นคือเธอตั้งครรภ์นี่เป็นสิ่งที่แทบไม่น่าเชื่อสำหรับผู้อำนวยการวัย 60 ปีตอนแรกเธอแค่รู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อย และเวียนหัวเลยไปตรวจที่อนามัยใกล้บ้านแต่แม้จะได้ยินผลการวินิจฉัยเธอก็ไม่สามารถเชื่อหูตัวเองได้หลังจากออกจากอนามัย ผู้อำนวยการรู้สึกสับสน อายุขนาดนี้เป็นไปได้จริงๆหรือนี่เป็นเรื่องจริงหรือความกังวลและความประหลาดใจผสมปนเปกันแม้กระนั้นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ยังยืนยันว่านี่เป็นเรื่องที่พบได้ยากมากแต่จากการตรวจอย่างละเอียด พบว่าคุณตั้งครรภ์จริงๆมีความเสี่ยงสูง ดังนั้นต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่าทำงานหนักเกินไป ผู้อำนวยการลังเลไม่รู้ว่าจะบอกใครก่อนดีแต่ในที่สุดเธอก็โทรหาครูพละปลายสายครูพละได้ยินเสียงสั่นเครือของผู้อำนวยการเสียงหายใจที่ถี่เหมือนวิ่งมาไกลมากถึงจะเจอสัญญาณท่านผู้อำนวยการเป็นอะไรไปครับ เอกชัยฉันท้อง ความเงียบงันครูพละพูดอะไรไม่ออกชั่วขณะไม่สามารถตอบสนองได้ผู้อำนวยการก็ตื่นเต้นจนเหงื่อออกมือแต่ในไม่ช้าจากปลายสายก็มีเสียงสั่นเครือแต่หนักแน่นว่าจริงเหรือครับยินดีด้วยนะครับไม่สินี่คือของขวัญจากสวรรค์ผมจะรับผิดชอบเองครับ เมื่อข่าวการตั้งครรภ์แพร่กระจายไปยังโรงเรียนแม้แต่คนที่คัดค้านและวิพากษ์วิจารณ์มา โดยตลอดก็ยังได้รับผลกระทบอย่างมากบางคนพูดอย่างตื่นเต้นว่านี่มันเรื่องอื้อฉาวที่ไร้สาระแต่คนส่วนใหญ่กลับมีความคิดในใจว่าถ้าเด็กคนหนึ่งกำลังจะเกิดมานั่นไม่ใช่พรแห่งชีวิตหรอกหรือแม้แต่ครูที่เคยเยาะเย้ยถากถางโลกก็มองเธอด้วยความสงสารและเห็นใจที่ซับซ้อนอยากรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป ในความเป็นจริงทั้งสองคนเองก็สงสัยในสถานการณ์นี้ว่า จะเป็นพรหรือหายนะความคิดของพวกเขาแกว่งไปมา10 กว่าครั้งต่อวันแต่ในที่สุดผู้อำนวยการก็ตัดสินใจไม่สามารถทิ้งชีวิตนี้ได้ต้องยอมรับของขวัญที่มาถึงเหมือนปาฏิหาริย์ ครูพละก็ตัดสินใจว่านี่คือลูกของเราผมจะรับผิดชอบจนถึงที่สุดไม่ว่าจะมีเสียงคัดค้านอะไรเราต้องปกป้องลูกของเราหลังจากปรึกษาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขผู้อำนวยการก็ลดปริมาณงานแบ่งงานนอนเล็กๆน้อยๆในโรงเรียนให้กับครูคนอื่นๆครูพละก็พยายามลดภาระการสอนของผู้อำนวยการเท่าที่จะทำได้ทำให้เธอมีสมาธิในการดูแลร่างกายของตัวเองคนที่มองพวกเขาอยู่สายตาก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อยเสียงวิพากษ์วิจารณ์เริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสารแล้วกลายเป็นความเคารพและการสนับสนุน แน่นอนว่ากระบวนการตั้งครรภ์ไม่ได้ง่ายเพราะเป็นคุณแม่ที่มีอายุมากอนามัย จึงออกคำเตือนเป็นระยะระยะเตือนให้เธอระวังความเสี่ยงต่างๆผู้อำนวยการสวดมนต์ทุกวันหวังว่าลูกจะปลอดภัยครูพละจะกำโทรศัพท์มือถือไว้แน่นๆตลอดเวลาที่สอนกลัวว่าผู้อำนวยการจะมีสถานการณ์ฉุกเฉินแม้กระนั้นทั้งสองคนก็แข็งแกร่งขึ้นความรักของพวกเขาพัฒนาไปในรูปแบบที่ไม่คาดฝันกลับมาเติมเต็มความปรารถนาในชีวิตและเป้าหมาย ให้กับทั้งสองคนอีกครั้งผู้อำนวยการถอดความเผด็จการและความแข็งทื่อออกแสดงให้เห็นด้านที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น ครูพละก็ยอมรับความจริงที่ว่าตัวเองกำลังจะเป็นพ่อของลูกสาวและลูกชายคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่และมั่นคงกว่าเดิม เมื่อเวลาผ่านไปบรรยากาศในโรงเรียนก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเช่นกันครูรุ่นใหม่ประหลาดใจที่พบว่าผู้อำนวยการเป็นคนที่เข้าถึงอารมณ์ได้ดีมาก ครูที่อายุมากกว่ารู้สึกถึงความสามัคคีที่แปลกประหลาดถอนหายใจว่าชีวิตคนเราอะไรก็เกิดขึ้นได้ในหมู่ผู้ปกครองก็เริ่มเกิดกระแสสนับสนุนปกป้องชีวิตปกป้องความรัก ในโรงเรียนเคยเกิดความขัดแย้งและการวิพากษ์วิจารณ์มากมายแต่เมื่อข้อเท็จจริงของการตั้งครรภ์เป็นที่รับรู้ของทุกคนในที่สุดทุกคนก็บรรลุข้อตกลงร่วมกันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ควรต้อนรับการเกิดของเด็กคนนี้ ในสถานการณ์ที่แยกแยะไม่ออกว่าเป็นพรหรือเรื่องอื้อฉาวครูพละเอกชัยได้ตัดสินใจ ท่านผู้อำนวยการเราแต่งงานกันไหมครับในเมื่อมีลูกแล้วผมอยากจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นอยากจะมีความเป็นผู้นำมากขึ้น ผู้อำนวยการลังเลอยู่นานเธอกลัวว่าการแต่งงานในวัยนี้จะถูกคนทั้งโลกหัวเราะเยาะกลัวว่าตัวเองจะไม่สามารถมอบสภาพแวดล้อมในครอบครัวที่สมบูรณ์ให้กับลูกได้ แต่เมื่อครูพละจับมือเธอไว้แน่นด้วยสายตาที่จริงใจในที่สุดเธอก็ตัดสินใจใช่นี่คือเส้นทางที่เราสองคนต้องเดินไปด้วยกันแม้ว่าข้างๆจะยังมีสายตาที่ไม่เข้าใจอยู่บ้างเธอก็ไม่สามารถขัดต่อความจริงใจของตัวเองได้ ภายใต้พรของญาติสนิทมิตรสหายและครูบางคนทั้งสองคนจัดงานแต่งงานเล็กๆและแต่งงานกันอย่างเป็นทางการในหมู่คน ที่ได้ยินข่าวการแต่งงานยังมีบางคนที่พูดจาไม่เข้าหูอยู่เบื้องหลังแต่คนส่วนใหญ่ก็ส่งคำอวยพรความรักที่เหมือนปาฏิหาริย์ก่อให้เกิดชีวิตที่เหมือนปาฏิหาริย์มันมีความสามารถที่จะหลอมละลายสายตาเชิงลบทั้งหมดในโลก ตอนนี้ทั้งสองคนจูงมือกันเดินเล่นในโรงเรียนมองดูนักเรียนวิ่งเล่น ผู้อำนวยการยังมีผมขาวแต่บนใบหน้าของเธอกลับเต็มไปด้วยความมั่นใจและพลังที่แม้แต่ครูรุ่นใหม่ก็เทียบไม่ได้ครูพระก็ยังคงร่าเริงและเปิดเผยเหมือนเดิมบางครั้งมีคนเห็นทั้งสองคนยิ้มให้กันในทางเดินในใจก็คิดว่าอายุเป็นเรื่องสำคัญอะไรถ้าเป็นรักแท้ก็เพียงพอแล้ว แน่นอนพวกเขาไม่รู้ว่าในอนาคตจะต้องเผชิญกับบททดสอบอะไรบ้างความเสี่ยงของการมีลูกเมื่ออายุมากสายตาของคนในสังคมและความผันผวนต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในการทำงานยังคงแฝงตัวอยู่เบื้องหน้าแต่พวกเขามั่นใจในกันและกันผู้อำนวยการได้สัมผัสถึงความสุขและความซาบซึ้งในความรักอีกครั้งในช่วงครึ่งหลังของชีวิตครูพละก็ได้เรียนรู้ความรับผิดชอบและการอุทิศตนทุกวันผู้อำนวยการจะลูบท้องของตัวเองเบาๆและเผยให้เห็นรอยยิ้มแห่งความสุขและหัวใจของคนรอบข้างก็ค่อยๆเปลี่ยนไปจากการเยาะเย้ยและอยากรู้อยากเห็นในตอนแรกกลายเป็นก่อ หาระอวยพรและให้กำลังใจอย่างระมัดระวัง นี่คือเส้นทางที่ไม่มีใครคาดคิดแต่ความรักที่มาถึงทั้งสองคนนี้เป็นปาฏิหาริย์ที่พิเศษมากเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับปาฏิหาริย์นี้ด้วยกันผู้คนก็เข้าใจว่าอะไรคือความจริงใจอะไรคือความรักที่ข้ามพ้นวัยและชีวิตนั้นมีค่ามากเพียงใดผู้อำนวยการและครูพละเติมเต็มความโดดเดี่ยวของกันและกันในพื้นที่เล็กๆอย่างโรงเรียนและมุ่งหน้าไปสู่อนาคตใหม่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าชีวิตจะนำมาซึ่งความประหลาดใจอะไรแต่พวกเขาได้ก้าวไปสู่ความรักที่ดีขึ้นและความรับผิดชอบที่มากขึ้นอย่างมั่นคงสร้างโลกของตัวเองแล้ว